เฒ่า 70 ถูกหวยรวยเละ 12 ล้าน เผยเมียเก่าไม่ต้องมาง้อ เข็ดแล้ว วันที่ 12 กันยายน 64 นายแดงทิพเนตร อายุ 70 ปี เดินทางขึ้นโรงพักสภ.เมือง จังหวัดอุดรธานี เพื่อลงบันทึกประจำวัน หลังจากที่ถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน จำนวน 2 ใบ มูลค่า 12 ล้านบาท โดยระหว่างการพบตำรวจมีคนมาขอถ่ายรูปทั้งเจ้าหน้าที่และคนที่มาแจ้งความเป็นจำนวนมาก โดยนายแดงเผยว่าตนชอบซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเป็นประจำ เคยถูกเพียงเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวบางเท่านั้น แต่รางวัลใหญ่กว่านี้ไม่เคยถูกจนวันที่ 14 กันยายน ซึ่งเป็นวันพระได้ขับรถไปเยี่ยมหลานที่จังหวัดสกลนคร แล้วแวะซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดเห็นเลขหน้า 070 ก็เฉยๆ แต่ชอบเลขท้าย 35 จึงซื้อเลข 070935 มา 2 ใบ และใบที่มีเลขท้าย 735 อีก 1 ใบ คิดเพียงขอถูกเลขท้าย 2 ตัวเท่านั้น แต่พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 2 ใบก็ดีใจถึงกับร้องลั่นบ้านหลั่งน้ำตาออกมาเลย โดยจะเอาเงินไปไถ่บ้านที่จำนองไว้กับธนาคาร 400,000 บาท ออกมาใช้หนี้กยศ.ลูก ใช้หนี้หมดจะซื้อรถให้ลูกคนละคัน เอาไปซื้อที่ดินสร้างบ้านใหม่ที่จังหวัดสกลนคร เพราะบ้านที่อุดรธานีคับแคบไปแล้ว โดยนายแดงได้เผยอีกว่าตนเองเป็นพ่อม่ายแยกทางกับภรรยาได้ 8 ปี ภรรยาก็ไปมีสามีใหม่ ตนต้องเลี้ยงลูกโดยลำพัง 4 คน ก่อนหน้านี้เคยทำงานขับรถทัวร์ แต่เลิกขับมานานแล้วเพราะแก่และอายุมาก ทั้งนี้หากภรรยาเก่ามาขอคืนดีด้วยก็คงไม่เอา เพราะเข็ดแล้ว ไม่ขอแต่งงานใหม่จะอยู่เป็นโสด อยู่กับลูกและหลานในบั้นปลายของชีวิต
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ